ครับก็สวัสดีครับด้วยทุกคนด้วยนะครับวันนี้พวกผม NineTae นะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม Star Rail นะครับ ซึ่งคอนเทนต์วันนี้ของเราจะเป็นการพูดสรุปของพี่ Blade นะครับแล้วก็การใช้งานของผมที่ผ่านมาเป็นเวลา ไม่กี่วันละกันแล้วก็อาจจะพูดคุยถึงเกี่ยวกับ Relic ณปัจจุบันด้วยนะครับว่าควรใส่อะไรควร status เป็นยังไง อะไรอย่างนั้นนะครับก็ ก่อนที่จะเข้ารับชมนะครับก็กดฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจผู้ทำด้วยนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคครับก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับก็อย่างแรกนะครับ พี่ Blade นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะว่า พี่ Blade นะเป็นสายทำลายล้างธาตุลมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึง Relic Light Cone นะครับแล้วก็ status ต่างๆที่เราควรหาพี่ Blade ใส่นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลของผมด้วยว่าทำไมผมถึงใส่อย่างนี้เพราะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ โอเคอย่างแรกเลยนะครับ เราจะพูดถึงที่ ของที่น่าปวดหัวก่อนเลยกันก็คือ Relic นะครับ คือ Relic ตอนนี้ของพี่ Blade อ่ะก็อยู่แล้วแต่ความชอบนะครับแต่มันก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าตรงกลางนะครับ ซึ่งหาออฟหลัก ไว้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยอะไรเอามาหาออฟรองที่หลังนะครับเอามาใช้งานก่อนเนาะ ซึ่ง หลายคนผมจะไล่ไปทีส่วนเลยนะเริ่มต้นที่ส่วนหัว ก่อนเลย ส่วนหัวเนี่ย ผมจะใช้เป็นของเซตใหม่นะที่มันจะเพิ่ม HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ใส่ครบ4ชิ้นนะครับแล้วก็เมื่อเราใช้ HP ตัวเองเริ่มถูกโจมตีนะครับจะหัก เราจะเพิ่มอัตราคี8%สามารถทับ2ได้2ครั้งเป็นเวลา2 turn นะครับ ซึ่งอันเนี้ยถามว่าดีไหมมันดีกับพี่ Blade มากๆครับเพราะพี่ Blade เป็นตัวละครที่หักเลือดตลอดเวลาครับ แม้คุณจะกด E ไปแล้วก็คือตีปกติก็หักเลือดครับ มันเลยก็ทำให้สถานะเนี่ยเกิดขึ้นง่ายมากนะครับ ซึ่ง ยังไงหมวกเนี่ย ออฟหลักมันบังคับอยู่แล้วครับคือ HP แต่ออฟรองเนี่ยที่ผมอยากจะให้ผู้ชมหามานะครับก็คืออัตราคีกับ damage คีนะครับหา2อย่างนี้มาก่อน ให้ได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็น speed ก็ได้หรือ HP อาจจะเป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับให้อย่างเงี้ยจะเป็น perfect มากเลยนะฮะ อย่างนี้ก็ถือว่าในลำดับหนึ่งครับของผมไม่ได้ถือว่าแย่แต่ถ้าผมเอาของผมไปเช็คอยู่ที่ เว็บนอกผมยังอยู่ tier ประมาณ D หรืออะไรสักอย่างเนี่ยคือ tier ยังน้อยอยู่นะครับคือมันไม่ได้ ดีกูดอะไรขนาดนั้นนะครับ ต่อไปก็ ถุงมือเนี่ยมัน fix ไว้ที่ ATK ถูกไหมครับเราควรหา ออฟหลักออฟรองมันเป็นHP Damage Critical นะครับแล้วก็อัตราคีแต่ซึ่งผมไม่มีนะครับซึ่งนี่แหละ ผมหาได้แค่นี้แหละ แล้วผมก็หาไปหลายครั้งละ มันก็ไม่ค่อยโผล่มานะ ที่มันจะมาแบบ damage คริอัตราคริและ HP มาพร้อมกันเลยในหายากอยู่นะสำหรับผม นะครับทำไมพี่ Blade ถึงต้องเป็น HP และ damage critical นะครับผมมีเหตุผลนะ อย่างแรกนะครับ ถ้าเราปั้นอัตรา critical ถึง 70 นะRelic ที่มันเป็น orb กับลูกแก้วอันเนี้ยมันจะทำงานนะครับ ก็คือ damage การโจมตีปกติแรงขึ้นอีก 20%นะครับซึ่งพี่ Blade เป็นตัวละครที่ตีปกติอยู่แล้ว นะครับ มันทำให้ damage มันแรงขึ้นอีก ซึ่งมันมีผลนะ ทำให้ damage ตีปกติแรงขึ้นเนี่ยมีผลมากสำหรับพี่ Blade แล้วทำไมผมถึงอัตราที่ผมอยู่ที่ 55 เพราะว่าผมอ่ะพอลองคำนวณดูแล้วว่าถ้าผม โดนตีหรือใช้ skill 2ครั้งอ่ะผมก็จะ70 กว่าพอดีแล้ว สถานะเนี้ย ของ relic อันใหม่ที่มันเป็นเข็มขัดกับลูกแก้วมันก็จะทำงานครับผม ทำให้ พี่ Blade นะมี damage เพิ่มขึ้น แล้วทำไมต้องเป็น damage คริเพราะว่าพี่ Blade เป็นตัวละครที่ ติดคริง่ายครับ เพราะในเมื่อที่ตัวละครพี่แกเขาบิวไปทางคริ HP อยู่แล้ว เลยก็เพิ่ม damage คริไว้ดีกว่า นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีเหตุผลว่าทำไม ถึงให้แนะนำเป็นสองอันนี้แล้วจะเล่นกับตัวอะไรได้บ้างตัว buff ยังไงนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวพูดของ relic ก่อนดีกว่า เรายังไม่ไปต่อกันอย่าเพิ่งล็อกเรื่องเนาะโอเค รองเท้าผมจะให้เป็น2อย่างคือรองเท้า speed กับรองเท้า HP นะครับ ซึ่งรองเท้า speed เนี่ยผมมีนะ แต่ orb อ่ะ มันยังไม่เท่าไหร่ครับ ผมเลยก็รู้สึกว่าถ้าผมเอา HP มาเนี่ย damage Blade ผมน่าจะขึ้นมากกว่าตอนนี้ เพราะอย่าลืมนะครับว่าพี่ Blade เขาเป็น skill HP Speed เดี๋ยวเราค่อยหาบนเนียมาดึงก่อนก็ได้ ตอนนี้ถ้าเรามีนะ แต่ถ้าไม่มีอย่างผมอะผมก็ เอาเป็น damage รองไปเลย ก็คือ damage หลักแหละแต่อยู่ท้าย เราเอาตัว buff ให้สุดดีกว่า นะครับ ยังไงเราก็ผ่านแบบชิวๆแต่ถ้าเป็นแบบ ลง Chaos อะไรเงี้ยอาจจะตึงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นผ่านด่านผ่านบอส ผ่านหา relic ฟาร์มประจำวันหรือลง Simulate Universe อะไรเงี้ยมันก็ชิลแล้วครับ แค่นี้ก็สบายแล้ว นะครับผม ก็อย่างเดิมครับก็คือหา HP Max Speed ออฟหลักออฟรองเนี่ยก็จะเป็นที่ Damage คริกับ คริ damage เอ้ยไม่ใช่ damage คริถูกแล้วกับ crit rate นะครับ พยายามหาให้ได้นะครับทุกคนมันหายากนิดนึงส่วนชุดเนี่ยแน่นอนครับ ถ้าคุณมีอัตราคริแล้วถ้าคุณคริไม่พอก็ใส่อัตราคริแต่ขอออฟลองมี HP กับ damage คริแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคริคุณพอแล้วคุณก็ใส่ damage คริแทนนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นที่ลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วเนี่ยผมขอแนะนำให้เป็นเพิ่ม damage ลมนะ แต่ผมยังไม่มีอันที่ดีกว่านี้ไง ผมแล้วก็ใส่ HP แก้ขัดไปก่อน ครับ จริงๆอ่ะ damage ลมผมอ่ะมัน เนี่ยมันมีนะแต่มันไม่ได้ดีเหมือนอันอื่น อันอื่นแบบโอ้โหเห็นแล้วอิจฉาเลยว่ะแบบโอ้โหออฟโคตรดี นะครับ ส่วนเข็มขัดนะครับก็ HP ตามปกติครับ หา damage crit กับอัตราคริให้ได้นะครับ ต่อมาเราจะพูดถึงการอัพ Trace นะครับ ซึ่งการอัพเคสผมจะขอแนะนำอัพอย่างนี้นะ จะเป็นที่การโจมตีปกตินะครับ พรสวรรค์หรือ ulti แล้วค่อยอัพ skill หรือ อีกวิธีนึงก็คืออัพโจมตีปกติอัพ skill แล้วอัพพรสวรรค์ ulti อัพทีหลังก็ได้ครับ เพราะว่า 3 อย่างเนี้ยเราใช้บ่อยอยู่แล้ว อันเนี้ยการันตีว่าคุณต้องอัพแน่นอนตีปกติ skill เนี่ยคุณใช้แค่ครั้งเดียวถูกไหมแล้วมันอยู่ได้อีก3 turn คุณอัพให้ถึง 8 ก็ได้ แล้วก็มาอัพพรสวรรค์ให้ถึง 8 นะครับ แล้วก็ ulti ให้ถึง 8 อ่ะถ้าเอาแต่ balance นะก็คือ 8 8 8 ให้หมดนะครับ ส่วนโจมตีปกติเนี่ยอัพตันไปเลยตั้งแต่ต้นนะครับ มันมีผลมากนะ Light Cone นะครับพูดถึง Light Cone เนี่ย หลายคนก็อาจจะพูดว่าใส่ Light Cone อะไรดี ถ้าไม่มีประจำตัว สำหรับผมนะครับ มองว่าอันที่ใช้ได้รองลงมานะครับ คือ อารันนะครับ เพราะว่าอารันเป็นสเกลที่ใช้ HP ของตัวเองเพิ่ม damage ด้วย นะครับ ซึ่งมันจะเพิ่ม damage ให้ผู้สวมใส่ 25 อยู่แล้ว พอเราหัก HP ไปนะครับ มันจะเพิ่มให้เราอีก 25 เท่ากับเป็น 50 แต่ถ้าเรามีขัด 5 มันก็จะเป็น 80 ซึ่งมันเยอะมากนะครับ รองลงมาของอารันนะครับ ผมก็น่าจะให้ ให้อะไรดีเนาะ น่าจะเป็นของนี่แหละครับ ของแก๊งตัวตุ่นฮุกอะครับ อันนี้เพิ่ม damage ได้ จริงๆของเฮอร์ต้าดีนะ แต่มันจะใช้เวลาในการทำให้มันติด stack ครบ4ชั้นอะใช้เวลาหน่อยนะครับ มันต้องโดนตี มันต้องอะไรใช้เวลาเยอะอยู่ฮะ แล้วก็อีกอันนึงที่3ดาวเลยก็ขอแนะนำอันนี้กันครับที่ปัจจุบันน้อยกว่า 80 อัตรา critical เพิ่มขึ้น 24% อันนี้ดีนะ อัตรา critical เพิ่มเนี่ย คนที่ไม่มีประจำตัวนะ เราก็แบบว่า relic ไม่ได้แน่นอันเนี้ย ผมว่าก็โอเค แต่ถ้าคุณมีสีดาวอารันคุณก็ใช้อารันเถอะครับ damage แรงขึ้น นะครับผม เราก็จะพูดถึงพี่เบสประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับว่า ใช้ของอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ อัพอะไรบ้างเดี๋ยวผมขึ้นให้นะ ของใหม่ตัวใหญ่เป็นของใหม่นะ ต่อมานะครับ เหตุผลว่าทำไมผมถึง ว่าทำไมผมถึงอัตราคริแค่นี้ damage คริแค่นี้แล้วผมไม่นี่คือจริงๆก็อย่างที่บอกไปว่าผมแค่ ของไม่ครบจริงๆอ่ะผมมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือรองเท้า HP เนี่ยคุณเห็นกันแล้วใช่ไหม จริงๆผมอะรองเท้ามีดีนะคือรองเท้าไอ้นี่แต่ ความเร็ว damage คริมาพอได้มันไม่แย่นะครับแต่ผมใช้ไอ้นี้แหละใส่แก้ขัดจริงๆใส่อันนี้ก็ได้นะครับแก้ขัดแต่แบบ มันยังไม่ใช่อะครับอันนี้ก็โอเคนะ HP เนี่ยโอเคนะแต่มันลง def เยอะไปหน่อย ดูอันนี้สิ เนี่ยมันผมมีอันดีนะบางอันก็ดีแต่บางอันก็ไม่ดีแต่ก็แบบ ถ้ามันมีดีกว่านี้ผมก็ใช้ดีกว่านี้แหละ อย่างเช่นอันเนี้ยมันก็โอเคในระดับหนึ่งเลย มากด้วย ถ้าผมมีอะไรขัดผมก็อาจจะมาอัพแทนอันนี้นะใส่อันนี้แทน ฮะ แล้วก็ ชุดเนี่ยถ้า damage คีสุดผมก็จะใช้อันนี้เป็นหลักแหละส่วนอันนี้ผมจะเก็บไว้ให้ตัวอื่นอย่างคาร่าก็ได้นะ คาร่าใช้ได้นะครับชุดนี้คาร่าใช้ได้ หรืออาจจะใส่อันนี้ก็ได้ของคาร่า มี2ชุดเหมือนกันซึ่ง2ชุดนี้ นี่ผมมีชุดเพิ่มเลยอีกอันนึงนะแต่ผมอันนี้ไปละผมย่อยทิ้งไปละ ถ้าใส่ปุ๊บผมคือเด็บเลือด 9,000 กว่า <laughs> แค่นี้ก็ 8,700 แล้วครับหักเลือดเยอะมาก เดี๋ยวผมจะมีคลิปตอนท้ายคลิปนะครับจะเป็น ใช้ตัวละครยูกงด้วยคือจริงๆก็ไม่มีคนใช้หรอกถ้าคุณดูทีม buff จริงๆคุณจะเห็นว่าไม่มีคนใช้แต่ผมจะใช้เป็นตัว ยูกงกับโบเนีย2ตัวนี้ในการ buff พี่ Blade นะครับ ทำไมถึงใช้2ตัวนี้หรอเดี๋ยวผมจะพูดถึงในคลิปนั้นว่าทำไมนะครับโอเคก็เข้ามาในเกมแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะเคลียร์ลูกน้องแล้วก็ใช้โลชาก่อนนะครับ โอเค นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ยูคงนะครับซึ่งยูคงจะมี buff นะครับ ซึ่ง buff เนี้ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage นะครับถ้าเรากดผ่าน skill ต่อสู้เราจะมี light cone จะทำให้ action ของตัวต่อไปจะ damage แรงขึ้น นะครับซึ่งกดปุ๊บอะ speed ตัวต่อไปก็คือบนเนี่ย มันจะแรงขึ้นนะครับ ถ้าคุณสังเกตนะครับคือเนี่ยมันจะได้2 turn ก็คือบนเนี่ยกับ Blade ผม speed ต่ำใช่ไหมก็อยู่ต่อ นะครับต่อกัน เราจะมีอันนึงที่จะมีพิเศษของ light cone อยู่ที่บนอีกอันนึง เมื่อเราใช้ skill ulti เราจะเพิ่มอัตรา critical อีก 27 นะครับ และ crit damage อีก 61% แล้วเราก็จะต่อมาด้วย buff ulti ของบนเนี่ย นะครับมันก็จะเพิ่ม damage แล้วก็ crit damage เพิ่มอีกนะครับตอนนี้พี่ Blade ผม crit dam 254 นะ คุณสังเกตนะผมมีเพิ่มอัตราอีก 40 เปอร์ผมใช้ buff ของบนเนี่ยเพิ่มอีก ซึ่งตอนแรกที่ของที่อยู่กับบนเนี่ยมันย้ายมาอยู่พี่ Blade ด้วยคุณจะสังเกตสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะผมมี3อันเฉยเลย เห็นไหม ต่อไปผมจะใช้ ulti ของพี่ Blade นะ 110,000 ต่อไปตีปกตินะครับ 21,000ต่อฮิต 2ฮิตก็ 42,000นะครับ เนี่ย2 buff 2 buff ที่ อยู่ดีก็ไม่ทับซ้อนกันมากครับ ก็แบบอยู่ดีก็ใช้ด้วยกันได้เฉยเลย งง อันนี้แค่แบบลองเล่นๆเฉยๆใช้ได้นะครับ นะครับ แต่นี้ผมก็จะเล่นให้จบ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปเข้าเรื่องต่อเลยกัน นะครับ โอเคครับ ก็ คนน่าจะเห็นแล้วนะครับ ว่าถ้าคุณมียูกงในการ buff นะครับ คุณก็จะได้ ที่ อัตรา critical อ่ะเกือบ100ที่คุณเห็นนะ แต่เป็นการ buff สุดนะ นั่นคือ buff สุดๆจริงๆ คือมียูกงกับบอนเนีย แต่ผมไม่มีบอนเนีย ผมเลยยืมเข้ามา ถ้าคุณเห็นตอนที่ผมใช้นี่ไหม skill ของยูกงอย่างเดียวอ่ะ ผมก็ damage 200แล้วนะ แล้วก็อัตรา cri ก็90กว่าละ ถ้ามีบอนเนียเข้าไปอีกเราก็จะเป็น250นะครับ แล้วก็ได้ damage แรงขึ้นอีก หลายเท่าตัว ผมใช้คำนี้เลยหลายเท่านะครับ โอเค ก็คอนเทนต์วันนี้ก็หมดแค่นี้แล้วครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามผมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ทำด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์ให้ผมหน่อยละกันคอมเมนต์ผมเงียบเหงามากเลย ผมต้องและอีกอย่างผมตอนนี้ต้องการ500 Subscriber ด้วยนะครับ มุ่งไปสู่500 sub กันเถอะคน เดี๋ยวต่อไปผมจะอัพคลิปเกมอะไรหรือคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับชมผมในวันนี้ ก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เจนนี่